ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคมของทุกปีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปสัมผัสอากาศที่หนาวเย็นและเที่ยวชมความสวยงามของภูเขาหินปูนรวมถึงพันธุ์พืชกึ่งอัลไพน์แบบเดียวกับเทือกเขาหิมาลัยบนดอยหลวงเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งนักท่องเที่ยวที่เดินทางขึ้นไปบนดอยหลวงเชียงดาวก็ต้องอาศัยผู้แบกสัมภาระหรือว่าลูกหาบแต่ว่าลูกหาบแห่งดอยหลวงเชียงดาวก็มีภารกิจที่เป็นมากกว่าผู้แบกสัมภาระทั่วไปค่ะติดตามการสื่อสารเรื่องนี้กับนักข่าวพลเมืองจังหวัดเชียงใหม่หนึ่งในนักท่องเที่ยวที่เดินทางขึ้นไปเยี่ยมชมดอยหลวงเชียงดาวค่ะ
ระยะเวลา 5 เดือนจากนี้ไป ไม่ใช่เป็นแค่โอกาสทองของนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบธรรมชาติอย่างผม จะได้ไปสัมผัสความหนาวเย็นและชื่นชมพันธุ์พืชเฉพาะถิ่น บนยอดเขาหินปูนสูงกว่า 2,200 เมตร จากระดับน้ำทะเล แต่นี่ยังเป็นโอกาสของคนเล็กคนน้อย ซึ่งก็คือชาวบ้านรอบๆดอยหลวงเชียงดาว ที่จะได้มีรายได้พิเศษในฐานะที่เป็นลูกหาบแบกหามสัมภาระให้กับนักท่องเที่ยว ไม่ใช่แค่สภาพเส้นทางสูงชันที่ต้องเดินเท้าขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ดอยหลวงเชียงดาวแตกต่างจากยอดดอยอื่น ตรงที่ไม่มีแหล่งน้ำ น้ำกินน้ำใช้ทั้งหมดจะต้องนำขึ้นจากข้างล่างเท่านั้น สัมภาระของนักท่องเที่ยว อาหาร น้ำ อุปกรณ์ยังชีพต่างๆ ล้วนแต่ต้องพึ่งพากำลังกายของเหล่าลูกหาบเหล่านี้
ก็ถ้าขึ้นดอยหลวง แต่ละกรุ๊ป แต่ผู้ประกอบการจะมีรายเรียกลูกหาบที่มาอบรม ขึ้นแต่ละชุดถ้าใครขยันมากก็ได้มากใครขยันน้อยก็ได้น้อย ตามแรงตามความเหมาะสมของร่างกาย งานจะเยอะก็ช่วงพฤศจิกาธันวา ลูกหาบก็จะมีคนพื้นเมืองไทยใหญ่ ลีซู แล้วก็ม้งเป็นบางส่วน ประมาณรวมทั้งหมดก็ประมาณ 70-80 คน โดยใช้กิโลชั่งคนละ 20 กิโลถ้าใครขยันก็สามารถต่างเพิ่มน้ำหนักขึ้นไป เป็น 30 โล 40 โลได้แต่บวกเป็นกิโลละกี่บาท โดยประมาณเฉลี่ยสมมุติว่า 20 กิโลวัน 450 เราเอา 450 มาหาร ไอ้ที่น้ำหนักเกินไปต่อกิโล แต่คนหนึ่งประมาณช่วงฤดูกาลหนึ่งก็ประมาณคน ได้รายได้ก็อย่างน้อยก็ 50,000
ก็เพราะว่าดอยเชียงดาวเป็นพื้นที่ต้นน้ำปิง และมีพืชเฉพาะถิ่นที่หายาก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวจึงออกกติกาการขึ้นไปเที่ยวชมอย่างเข้มงวด อย่างเช่น การจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว ต่อวัน การห้ามก่อกองไฟ และห้ามออกนอกเส้นทางอนุญาต บนยอดดอยไม่มีอาคารถาวร รวมทั้งห้องน้ำ ก่อนฤดูกาลท่องเที่ยวจะเริ่ม ลูกหาบที่ขึ้นทะเบียนเหล่านี้
ไปเดินนี้ครับ
คือกำลังสำคัญที่ต้องช่วยกันถางทางเดิน เตรียมพื้นที่ รวมทั้งทำห้องน้ำชั่วคราว ยามค่ำคืน พวกเขาดูแลการใช้ชีวิตของคนในค่ายพักแรม เช่น ห้ามเล่นการพนัน ห้ามเอะอะ เสียงดังรบกวนธรรมชาติและนักท่องเที่ยวต่างคณะ ครั้นเมื่อถึงเวลากลับก็พวกเขานี่แหละครับ ที่คัดแยกขยะทุกชนิด แล้วก็นำลงมาไม่ให้หลงเหลือ เป็นสิ่งแปลกปลอมตกค้างบนยอดดอยหลวง พวกเขาทำหน้าที่เป็นมากกว่าลูกหาบนะครับ เปรียบเสมือนผู้ช่วยเจ้าพนักงานของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ในการดูแลสภาพสิ่งแวดล้อม และกติกาการใช้ชีวิตกลางแจ้งบนยอดดอยสูง พวกเขาเป็นชีพจรสำคัญของฤดูกาลท่องเที่ยวดอยหลวงเชียงดาว ทั้งในแง่ของการเข้าถึงการเยี่ยมชม และยังเป็นกำลังในการปกปักรักษาอีกด้วย นักข่าวพลเมืองจังหวัดเชียงใหม่ รายงานครับ
ดอยหลวงเชียงดาวอยู่ที่อำเภอเชียงดาวค่ะ ซึ่งห่างจากตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่กว่า 70 กิโลเมตร นักท่องเที่ยวที่สนใจเดินทางไปสัมผัสความหนาวเย็นและเรียนรู้ธรรมชาติ ต้องติดต่อเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวล่วงหน้านะคะ ส่วนผู้ชมท่านไหนที่มีโอกาสเดินทางขึ้นไปบนดอยหลวงเชียงดาว และมีเรื่องราวดีๆ สื่อสารกับนักข่าวพลเมืองผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือโทร 0949761285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ